สวัสดีครับ ช่องไพวัน Channel ครับผม มาครับ พี่น้องมากินหมูกระทะครับผม อืม แซ่บๆครับ นำกันนำกัน นี่ครับน้ำจิ้ม แซ่บแห้งครับ เฒ่าแม่บ่อยู่ครับ ไปงานศพ อยู่กับเฒ่าพ่อ สัตว์หมูหมับหมูหมับอยู่ครับ บักซี่ขากะถากินอยู่ครับ วนเวียนหิวข้าวแห้ง นั่งเฝ้าอยู่ครับนี่ หมี ยิ้มหน่อย นี่ครับ หิวข้าวแห้ง แซ่บเลยครับ กินหมูกระทะ มากินน้ำครับ มากินนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ในหมู่บ้านผม สิมืดนิดนึงก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง นั่งเฝ้าทอพอกินอยู่ครับนั่น หิวข้าวแห้งครับ บักหมี เอาจั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe และอย่าลืม ฝากติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับผม